จงสะท้อนคลื่นแสงสว่างที่เปล่งประกายออกไป ด้วยคลื่นความถี่สูงที่เชื่อมโยงกับจักรวาล และผู้ที่มีคลื่นความถี่ตรงกับเรา โดยไม่ต้องพยายาม สามารถผสานเงากับแสงสว่างได้ เป็นพุทธะเดินดินตัวเล็กๆ ที่สามารถเสริมพลัง ให้คำแนะนำและนำทางผู้คนได้ Higherself ของผู้ที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกับเรา จะดึงดูดเขาหาเราโดยธรรมชาติ จากคลื่นออร่าที่เป็นรักและแสงสว่างนี้ คนจะสามารถสัมผัสเราได้ มันจะสร้างคลื่นเยียวยารักษา ขยายไกลเกินกว่าที่เราคาดคิด มันจะกลายเป็นตำนานของการสร้างอาณาจักรใหม่ของตนเอง มันได้ทิ้งมรดกของโชคชะตาในการสร้างโลกของตัวเราเอง ที่เป็นมาเสมอ ด้วยมือเรา ด้วยพลังงานของเราเอง หยุดทำตัวเล็กตัวน้อย เราเป็นผู้สร้างความจริงของตนเอง สร้างจักรวาลของเราเอง เมื่อเรารู้สึกถึงการเป็นตัวเองอันศักดิ์สิทธิ์ นั่นคือเราได้เปิดการเชื่อมต่อกับสิ่งนั้นเป็นพลังงานเดียวกัน แต่ถ้าเรายกเขาเหนือกว่าเรา นั่นคือการหดตัวเข้าไปอยู่ในอีกโลกหนึ่ง ในคลื่นมิตร ในคลื่นมิตร ถ้าเราไม่ยึด มันจะขยายตัว และเป็นพลังงานของเราอย่างแท้จริง